เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับเขาเหมือนจะมีตัวซอสนะครับเป็นเครื่องปรุงอยู่แล้วอะตัวนั้นอาจจะเป็นทีเด็ดของที่ร้านเลยเป็นต้มยำน้ำใสที่แบบคลุกคลิกคลุกคลิกอะมันตกลงอีกทีเลือดเข้มข้นมากน้ำข้นมากเหมือนเรากินกับก้นถ้วยก้นชามนะแบบที่มันคลุกคลุกอะมันจะอร่อยตรงนี้แหละ สวัสดีครับอยู่ผม ARTEATEATART อ่าก็วันนี้นะฮะร้านเด็ดที่ผมพาทุกท่านมากินนะครับมีชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว ยี่สิบ บาทนี่ป้ายอยู่ข้างหลังเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิว ยี่สิบ บาทดูป้ายมาหมดแล้วนะช่องเจ็ดช่องสามช่องแปดททบห้าเพจดังๆนะครับมาหมดแล้วเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับที่อยู่ทางย่านของคลองลัดมะยมอ่านี่นะฮะเข้ามาทางชุมชนของลัดมะยมเลยก็คือเลยตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะฮะหรือว่าปักหมุดมาที่บางระมาดสิบสามก็ได้ร้านนี้นะฮะเขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับยกเว้นวันพุธนะฮะวันพุธปิดวันพุธปิดอันนี้ผมจะบอกแบบชัดเจนเลยครับจันทร์ถึงศุกร์หยุดพุธเสาร์อาทิตย์อ่าตั้งแต่แปดโมงถึงสามโมงนะครับผมมาแล้วรอบนึงนะครับผมเข้าใจผิดนะครับเขาบอกยกเว้นวันพุธแปดโมงถึงสามโมงผมก็เข้าใจว่าวันพุธเปิดแต่จริงๆแล้วคือวันพุธปิดนะอย่ามานะผมมาแล้วรอบนึงปิดนะครับวันนี้ก็เลยกลับมาใหม่นะครับก็คือจะเป็นนี่ตัวร้านก็จะโปร่งโล่งสบายใหญ่เลยนะเขาบอกว่าตอนช่วงเช้าๆเนี่ยสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยคนจะเยอะมากแต่ถ้าใครอยากได้กินเนี่ยก็คือมาประมาณช่วงประมาณบ่ายโมงก็ได้กำลังดีนะครับจะได้ไม่ต้องมาเบียดไม่ต้องมาแย่งอ่ะเพราะช่องเราชอบไปอย่างนี้แล้วช่องเราไม่ชอบไปเบียดไม่ชอบไปแย่งกินกับใครนะฮะนี่นี่เมนูแนะนำเขาที่ร้านเขาก็นี่เลยน่าจะเป็นบะหมี่ต้มยำเนาะเดี๋ยวเราต้องสั่งมาลองแล้วก็บอกว่าราคาเนี่ยจะมีแค่สี่สิบกับยี่สิบนะแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวให้กินนะครับผมว่าจะมีเครื่องเคียงเนี่ยก็จะเป็นพวกปอเปี๊ยะทอดมันแล้วก็หมูสเต๊ะมีขนมถ้วยด้วยข้าวก็มีข้าวก็จะมีเป็นกะเพราเขาบอกว่าเป็นกะเพราเนื้อไร้น้ำมันกะเพราแบบคั่วแห้งแบบว่าไม่มีน้ำมันตรงนี้พี่กาจะสั่งชามเล็กแล้วแบบว่ากินให้ได้เยอะๆนะเพราะว่าเห็นตัวซอสอ่ะเขาเหมือนจะมีตัวซอสนะเป็นเครื่องปรุงอยู่แล้วอ่ะตัวนั้นอ่ะอาจจะเป็นแบบว่าทีเด็ดของที่ร้านเลยที่ตักใส่ถ้วยแต่ละถ้วยนะครับเขาบอกว่าชิมก่อนปรุงแล้วเขาบอกทำไมถึงชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวยี่สิบบาทคือผมก็ไปดูมาเขาได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะเขาจะบอกว่าไปตามหงตามห้างถ้าร้านดังๆเรายังต้องต่อคิวเลยใช่ปะเขาก็อาจจะว่าเออเราก็แค่ตั้งไปก่อนว่าต่อคงต่อคิวแต่ว่าเขาตั้งอย่างเงี้ยแสดงว่าคนต้องเยอะจริงๆเพราะว่ามีติดตรงป้ายนะครับว่าถ้าสั่งใหม่อ่ะต้องต่อเข้าเข้าคิวใหม่นะครับเออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่าสั่งใหม่แล้วได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบรัดคงรัดคิวกันอะไรเงี้ยนะฮะก็ส่วนในเรื่องนี้นะฮะใครไปใครมาก็หยิบได้ หยิบไม้แล้วใส่ด้วยอ่าเนาะนี่ไงกะเพราราคาเริ่มต้นอ๋อเริ่มต้นจะอยู่ที่สิบบาทนะครับก็จะเป็นพวกแคบหมูเล้งห้าสิบเก้าแต่ว่าราคาทั่วไปเนี่ยคือไม่เกินห้าสิบราคาคือไม่เกินห้าสิบนอกจากเล้งเนี่ยห้าสิบเก้าบาทกะเพราสี่สิบห้าไข่ดาวเพิ่มสิบบาทห้าสิบห้าบาทโอ้โหแล้วดูป้ายเมนูดิเขาเมนูเขาทำแบบอย่างสวยอ่ะ
นี่คือเมนูทั้งหมดที่ร้านมีนะ
อืม นี่นี่อันนี้คือพวกเราซื้อที่ที่มาฮะเพจพวกเราทรงเราซื้อนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพี่พี่เขาไปทำป้ายให้เราใหม่ก็จะเพิ่มช่องอาร์ตอี
ติดไปอีกโอ้โห
โอ้ยเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ พี่เขาบอกกูจะทำเพื่ออะไรอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยฮะ มาแล้วครับโอ้โห มามามาได้มาแล้วน้ำข้นคักเลยครับนี่ครับผมก็สั่งเป็นแบบเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่ทั้งต้มยำแล้วก็น้ำตกนะฮะอันนี้เป็นถ้วยเล็กนะครับเป็นชามเล็กชามเล็กอยู่ที่ยี่สิบบาทเส้นเขาข้นๆคักๆเลยนะ
เออเหนียวเหนียวอ่ะแบบ
น้ำเนี่ยนะครับเสียเสียเราซื้อ
นะ
เส้นแบบลื่นมากอ่ะเป็นเส้นเล็กที่แบบนุ่มๆอ่ะมันมันมันนุ่มอ่ะมันนุ่มแก้วแบบเหมือนเส้นแก้วอะไรเงี้ย
คือเหนียวนุ่มอ่ะ
อืม เส้นเล็กจะออกแนวนุ่มๆครับมันไม่ได้แบบไม่ได้แบบเป็นเส้นเส้นแยกๆเหนียวนุ่มมันจะเป็นออกเส้นออกทางเหนียวนุ่มมากกว่าแต่รสชาติออกทางเผ็ดๆอืม
อืมเขาบอกอยู่ถ้าไม่ไม่กินเผ็ดบอกเขาได้นะ
อืมอันนี้คือแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเพิ่มฮะ อืมน้ำข้นมากเหมือนเขาเรียกว่าน้ำน้ำตกกะทิอะที่มันจะมีเหมือนตัวเนื้อนะแต่เขาข้นมากจริงนะที่รู้สึกเลยอะรสชาติแรกที่เข้าไปคือรสชาติเผ็ด เขาจะมีความเผ็ดเผ็ดเข้มๆเผ็ดหอมพริกเขาจะเผ็ดหอมพริกแล้วก็ออกหวานนิดๆเค็มหน่อยๆแต่โดยรวมแล้วเผ็ดโดดบอกเขาได้นะครับถ้าใครไม่กินเผ็ดอะ ตัวน้ำเยอะไป หืม ข้นมาก
ถ้าอย่างนี้พี่อากินได้สิบอ่ะดูทรงละ
หืม อืมทำให้เขาไม่ได้ว่าให้น้อยนะ
อันนี้เป็นเส้นอะไรเส้นหมี่
มันมีมีขาวมีขาว
โรยหน่อยโรยหน่อย
อันนี้ไม่หรอ
โรยตัวใหญ่หน่อยโรยตัวใหญ่หน่อย
เออมันต้องมีตัวใหญ่ตัวใหญ่ต้องอร่อยนะครับที่นี่กากหมูเขาจะแบบไม่ได้เหลืองมากนะแต่ตับดีมากเมื่อกี้โดนตับตัวตับก็ดีมากเลย อ่า อืม เส้นหมี่ข้นนุ่มเลย หืมเป็นคู่กากเจียวโคตรดีเลยตับกับตัวใหญ่ตับแบบคือไม่มีกลิ่นแล้วแบบว่าเขาจะมีกลิ่นเป็นของกลิ่นของตับอะกลิ่นแบบตับลวกมาอย่างดีเลยถ้ากินคู่กับกากเจียวผมนะทีเด็ดทีโอโวเลยครับผมบอกเลย อืม เส้นหมี่อ่ะถึงแช่ไว้นานก็ไม่ได้ดูดน้ำเข้าไปเยอะนะก็ยังมีความแบบว่ารสชาติของหมี่อยู่ความรู้สึกอ่ะที่มันอร่อยเพิ่มขึ้นอ่ะเหมือนเรากินกับก้นถ้วยก้นชามใช่แบบที่มันคลุกๆอ่ะมันจะอร่อยตรงนี้แหละ อืม เค็มไหมไม่เค็มเผ็ดหวานหน่อยๆเค็มปลายๆอืมโดยรวมแล้วเข้มข้นสองถ้วยผ่านไปเส้นหมี่เส้นเล็กดีมากเลยครับลองฮุกเส้นลองฮุกเส้นเนี่ยอ่านี่ดูครับแดงๆนี่คือตัวซอสมันตกลงอีกทีเลือดเข้มข้นมากแล้วยี่สิบบาทอ่ะกำลังดีอ่ะที่มันไม่น้อยเกินไปเฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลยนะอันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะอร่อยไม่อร่อยนี่คือยังไม่ได้ปรุงนะเออ
ของถ้วยผ่านแบบไม่ปรุง
เออโหเส้นบะหมี่เหมือนเส้นมาม่าเลยนะ
ร้อนเลยครับ
เชื่อเราซื้อ บะหมี่ผมว่าจะออกเค็มๆตัวเส้นบะหมี่ออกเค็มหน่อย แต่พอไอ้ตัวกากเจียวอ่ะแม่งตัดออกมาแม่งดีรสแม่งดีลองไม่ตกเปรี้ยวเลย อืม
ต้องถามนะว่ากรอบไหม
งั้นเดี๋ยวเรือแม่งก็ต้องกินคู่กันแบบนี้เนาะไปเดี๋ยวไปดูเปิ้ลกินกันครับ เดี๋ยวต้มยำพี่ปิดไว้อันสุดท้ายก็ได้เออให้มึงกินบ้างเพราะมึงมีข้าวด้วยนี่มึงมีหนักข้าวด้วย
ข้าวชิมได้
เฮ้ยรูเปอร์
ผมสั่งเป็นกะเพราหมูนะแต่ตอนผัดเนี่ยต้องบอกว่าที่ร้านไม่ใส่น้ำมันนะติดกระทะเยอะมาก
อ๋อความไหม้ก็ติดกระทะมาเลย
ตัวกะเพราเขาจะมีร้านนี้เขาจะใช้เป็นน้ำซอสหมดเลยครับ
ปรุงไว้แล้ว
ใช่ปรุงไว้แล้วแล้วก็จะตักอันนี้ก็ตักช้อนเดียวเพื่อไม่ให้รสชาติมันเพี้ยนเขาบอกนะกะเพราเขาอร่อยมีหวานเค็มเผ็ดแล้วเผ็ดแบบเผ็ดพริกแห้งอ่ะเขาบอกว่ากะเพราเขาเก็บมาจากหลังสวนนะเขาบอกให้เดินไปถ่ายได้ <laughs> ถ้าไม่เชื่อ อืมกะเพราหอมมากเดี๋ยวผมขอชิมสักสี่ห้าคำก่อนเดี๋ยวจะไปลองก๋วยเตี๋ยวก่อน
อิ่มลองข้าวเสร็จปุ๊บอิ่ม
กะเพราอร่อยจริงเว้ยมันแห้งเพราะว่าเขาไม่ใส่น้ำมันแล้วก็จะมีกลิ่นไหม้อันนี้เก็บไว้เลยยังไงก็หมด ผมขอข้ามไปก๋วยเตี๋ยวมาผมชิมน้ำก่อนนะ เค็มหวานเผ็ดนวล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 มันมันอ่ะเหมือนแบบกะทิข้นๆอ่ะ ไอตัวน้ำราดของเราผมว่ารสชาติค่อนข้างดีเลยนะมาโดนตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กับตับ โคตรเข้มข้นเลยโคตรดีเลยนวลนวลมันมัน
เพราะพี่เขาอยู่ข้างหลังหรือเปล่าไม่บอกดี เจ้าของร้านยืนอยู่ข้างหลังนะครับก็เต้ยก็เลยบอกว่าดี
ถ้าไม่ยีนะ อร่อยอร่อย
โคตรเยี่ยมเลยครับ
อืม หมูตุ๋นก็ตุ๋นอย่างดีอ่ะ
อ๋อที่นี่ไม่มีเนื้อเนาะ
ไม่มีไม่มี
เป็นเป็นหมูอย่างเดียว
อ่าก็เขาจะเป็นหมูกับไก่อืมดูน้ำต้มยำเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาจะเป็นน้ำราดแล้วก็ใส่พริกเพิ่มใส่ถั่วเพิ่ม
เขาบอกเป็นเมนูแนะนำเลยใช่ไหมนี้
ออกหวานเปรี้ยวอ่อนๆไม่เปรี้ยวโดด อืมกลิ่นมะนาวโคตรหอมเลยกลิ่นมะนาวสดโคตรหอมเลยรู้แล้วทำไมต้มยำเราถ่ายมีแต่ต้มยำเมื่อกี้
อ๋อคนสั่งต้มยำเยอะเหรอ
อืม อันนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะแต่โคตรเผ็ด <laughs> ที่เขาเตือนก็ถูกนะบอกให้ให้ชิมก่อนปรุงอ่ะ อืม โคตรเดือด
อ๋อตบด้วยหมูเต๊ะ
ต่างมาหมดเลยอันนี้เป็นชิ้นเดียวแบบ
ชิ้นเดียวอันเดียว
ใช่แบบชิ้นเดียวทั้งนี้เลยแล้วตัวเขาเรียกตัวอะไร
อาจารย์
นี่อาจารย์มาอันนี้
ไม่รู้
ตัวนี้ไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ กลิ่นเครื่องเทศไม่ได้นี่มากแล้วผมหมูเต๊ะไม่นี่
ไม่ว้าวไม่ว้าวฮะไม่ได้ว้าวเรามาว้าวก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะโอเค
ไม่ว้าวไม่ว้าว เดี๋ยวพี่อาร์ตชิม
โดยรวมโดยรวม
อร่อยผมให้อร่อยล้ำได้ราคาอย่างงี้โอเคยี่สิบบาทนี่ลองเป็น บะหมี่ต้มยำนะ
แต่พอเป็นต้มยำอ่ะเส้นไม่ได้เค็มมากเลยเป็นต้มยำน้ำใสที่แบบคลุกคลิกคลุกคลิอ่ะแต่ก็มีรสชาตินะมีเผ็ดเค็มพี่ว่าเค็มอ่ะน่าจะมาจากตัวเส้นบะหมี่ของพี่แต่ตัวถั่วตัวพริกอะไรเนี่ยทำถึงทำถึงตัวพริกตัวหมูสับอร่อยนุ่มเราลองดูตัวตับมันอืมเออ หมูสับแบบบดๆอร่อย อืมเมื่อกี้พอพี่ดึงเส้นอ่ะเข้าไปอ่ะไม่รู้ว่าเขาใช้มะนาวหรือเปล่าพอพี่ซื้อเข้าไปอ่ะกลิ่นมะนาวเข้าคอเลยก็คือแบบนี้รสชาติใช่ใช่ใช่ต้มยำดีครับต้มยำอร่อยผมแนะนำนะผมแนะนำต้มยำที่เมนูทางร้านเส้นเนี่ยถ้าเป็นพวกน้ำตกเส้นเล็กเส้นหมี่ได้แต่ว่าหมี่อ่ะเฉพาะตัวเส้นนะจะมีแค่ความเค็มเฉยเออก็
หอมมันหอมมันหอม ขอบเยอะอีก
มีแบบเยอะอีก
เออ ไหนเอามาละ
เออเอาถ้าเป็นพวกเมนูของทอดหมูสะเต๊ะอะไรเงี้ยผมมีมาตรฐานของผม
อันนี้เราเซียนอันนี้เราเซียน
อืม
แต่กรอบ
อืม น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆน้ำจิ้มออกเปรี้ยวแต่ตัวปอเปี๊ยะดีกรอบพวกแครอทวุ้นเส้นข้างในเนี่ยดีแต่เขาจะมีแบบอุ้ย เดี๋ยวเทละ อ่ะมีดำๆ
ผักอะไรให้อย่าง
อืมอันนี้ไม่ผักอะไรเขาอย่างไม่รู้แต่ตัวอันนี้ดีแต่น้ำจิ้มออกเปรี้ยว อืมครับผมเดี๋ยวขอตัวเก็บสแปร์ก่อน อันนี้ก็ตรงก๋วยเตี๋ยวเราเก็บสแปร์หมดแล้วนะทีนี้มาผมตบของหวานให้เขาหน่อยครับที่ร้านมีขนมถ้วยด้วยขนมถ้วยจะอยู่ที่คู่ละสิบบาทนะครับขนมถ้วยนี่เราก็เคยกินเจ้าเด็ดไปแล้วเรามีมาตรฐานของเราแล้ว
ตอนที่ซื้อกลับบ้านสามร้อย
ขางล่างน่าจะเป็นใบเตย
โอ้โห้ นี่
อืมตัวใบเตยข้างล่างหวานเลยแต่ตัวชั้นกะทิข้างบนเนี่ยยังไม่ได้ไม่ไม่ได้มีรสชาติเท่าไหร่ครับ
หอมไหม
ของใบเตยด้านล่างจะหอมชั้นข้างล่างนี่นะครับแบบนี้ อืม อืมเขาเรียกว่ากลางกลางหวานกลางกลางถ้าดมใบเตยหวานกลางกลางไม่ได้บอกโดดขนาดนั้นใครไม่ได้พี่ไม่ชอบเลี่ยนมากกินได้ครับอร่อยก็โดยรวมแล้วผมคิดว่าอาหารทุกอย่างวันนี้สามารถกลับมาซ้ำได้ร้านนี้นะซ้ำได้เลยก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีหมูสเต๊ะพอกินได้นี่ต้มยำต้มยำก็คือมาต้องสั่งแล้วก็ปอเปี๊ยะเกี๊ยวได้หมดเลยก็นี่ใครที่จะมานะครับอยู่บางละมาดสิบสามนะครับหรือว่า search ใน Google เลยฮะก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวยี่สิบบาทอาซอยบางละมาดนะเปิดจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันพุธหยุดนะครับแปดโมงถึงสามโมงนะครับในช่วงเวลานี้ก็เริ่มเริ่มเก็บเคลียร์ของมาแล้วก็ตามมากินกันได้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ARTEATEATART ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมคอปเปอร์ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ